ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันพฤหัสเราเริ่มต้นกันที่หนึ่งแข้งแมนยูทัศนคติดีมากถึงขนาดที่ผู้บริหารของสโมสรยังต้องยกนิ้วให้ล่าสุดวันที่ 5 กุมภาพันธ์แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดสโมสรรายงานว่าเบนยามินเชสโกกองหน้าของทีมปีศาจแดงตัวของนักเตะมีทัศนคติที่ดีมากๆจนทำให้เหล่าบรรดาผู้บริหารของสโมสรถึงกับต้องยกนิ้วให้โดยเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดกับสโมสรที่ระบุว่าเบนยามินเชสโกสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ศูนย์ฝึกแคริงตันรวมไปถึงมีรายงานว่าเหล่าบรรดาผู้บริหารของสโมสรต่างประทับใจกับการวางตัวดังกล่าวของแข้งรายนี้แม้ว่าที่ผ่านมาตัวของเบนยามินเชสโกต้องเจอกับความยากลำบากทั้งในเรื่องการปรับตัวหลังจากที่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นปีแรกจนต้องถูก drop เป็นตัวสำรองอยู่หลายนัดนะครับในยุคของรูเบน อโมริมและรวมไปถึงในยุคของคาริกตัวของนักเตะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเลยแม้แต่เกมเดียวแต่ในนัดล่าสุดตัวของเชสโกก็สามารถยิงประตูชัยให้กับแมนยูได้นะครับในเกมเจอกับฟูลแลมแม้ว่าที่ผ่านมาตัวของเชสโกจะต้องเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ้างนะครับแต่มีรายงานว่าตัวของเบนยามินเชสโกก็แสดงถึงความมุ่งมั่นไม่มีเปลี่ยนและรวมไปถึงในรายงานเสริมว่าตัวของเชสโกได้ออกจากสนามซ้อมเป็นคนท้ายๆเนื่องจากเจ้าตัวต้องการฝึกยิงประตูให้มากขึ้นสำหรับตัวของเบนยามินเชสโกย้ายจากแอร์เบไลซิกมาสู่ชายคาโอแทฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวรวมออปชั่นประมาณ 85 ล้านยูโรโดยถึงตอนนี้เจ้าตัวได้ลงสนามไปทั้งหมด 21 นัดนะครับทำได้ 6 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ใช้ได้เลยทีเดียวกับการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกสำหรับเชสโกส่วนตัวแอดมินคิดว่าน้องน่าจะยิงได้สัก 10 ประตูอยู่นะครับในฤดูกาลแรกกับแมนยูก็ถือว่าหน่วยก้านยังดีนะครับแต่ว่าด้วยระบบของทีมอาจจะยังไม่เอื้อนักเตะนักเพราะว่าตอนนี้แมนยูของเราอาจจะต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเป็นหลักในการลุ้นแย่งตำแหน่ง top four ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วฤดูกาลหน้าโปรแกรมการแข่งขันมากขึ้นเชื่อว่าตัวของเชสโก้น่าจะได้โอกาสมากกว่านี้อย่างแน่นอนก็เชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับเบนยามินเชสโก้คิดว่าน่าจะไม่ซ้ำรอยลาสมุสฮอยลุน ไม่รอช้าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับไม่ได้กลับมาในฐานะนักเตะสื่อชื่อดังเผยโรนัลโดคิดการใหญ่เตรียมซื้อหุ้นแมนยูร่วมเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารซัมเมอร์นี้ถ้าตัวของพี่โดจะกลับมาในบทบาทของผู้บริหารจริงส่วนตัวแอดมินเห็นด้วยเลยนะครับไหนๆก็รวยอยู่แล้วเอาเงินมาซื้อหุ้นแมนยูสักหน่อยจะได้ช่วยบริหารทีมและที่สำคัญจะได้ช่วยลดอำนาจของเกลเซอร์ลงอีกนะครับดีไม่ดีในอนาคตพี่โดอาจจะเป็นตัวเชื่อมให้เศรษฐีซาอุเข้ามาซื้อแมนยูทั้งหมดในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ที่แน่ ๆ ที่จะมีประโยชน์ทันทีหากว่าตัวของโรนัลโดเข้ามาซื้อหุ้นแมนยูประสบการณ์กองหน้าน่าจะสามารถช่วยนักเตะในทีมได้นะครับและรวมไปถึงมีส่วนตัดสินใจในการซื้อกองหน้าคนใหม่ของทีมด้วยล่าสุดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ฮือฮาไม่น้อยนะครับสำหรับข่าวนี้หลังจากที่รอยเตอร์สำนักข่าวชื่อดังรายงานว่าคริสเตียโน โรนัลโดซุปเปอร์สตาร์วัย 40 ปีกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกครั้งในสัปดาห์นี้ หลังมีรายงานว่าตัวของ CR7 ไอคอนฟุตบอลของโลกไม่มีชื่อลงเล่นให้กับอัลนัสเซอร์ในนัดล่าสุดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งในตอนแรกจากข่าวที่ออกมาเป็นในทางที่ตัวของโรนัลโดต้องการพักผ่อนเท่านั้นแต่สุดท้ายความจริงเปิดเผยนะครับกลายเป็นว่ามันคือการประท้วงโดยเจตนาของซูเปอร์สตาร์รายนี้กับผู้บริหารของสโมสรอัลนัสเซอร์และนั่นอาจทำให้ถึงขั้นตัวของโรนัลโดขอยกเลิกสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายสื่อจับโยงว่าตัวของพี่โดกำลังวางแผนที่จะกลับมาแขวนสตั๊ดที่แมนยูอดีตสโมสรที่สร้างชื่อให้เขาก้าวสู่ซูเปอร์สตาร์แต่อย่างไรก็ตามทางด้านรอยเตอร์สำนักข่าวชื่อดังได้ออกมาเผยไปในอีกทิศทางนะครับว่าที่จริงแล้วตัวของโรนัลโดอาจจะเลิกเล่นฟุตบอลหลังจบฟุตบอลโลก 2026 กับทีมชาติโปรตุเกสและได้วางแผนผันตัวมาเป็นผู้บริหารเต็มตัวนะครับโดยสำนักข่าวชื่อดังรายงานว่าตัวของ CR7 วางแผนเข้าซื้อหุ้นบางส่วนของแมนยูและจะเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้บริหารเพื่อนำอดีตสโมสรคืนสู่ความยิ่งใหญ่แน่นอนว่าถ้าแมนยูได้โรนัลโดเข้ามาบริหารจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของสโมสรยิ่งขึ้นไปอีกรวมไปถึงสปอนเซอร์ต่างๆที่พร้อมเข้ามามากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าตัวของโรนัลโดต้องการซื้อหุ้นจากเกลเซอร์กี่เปอร์เซ็นต์แต่สื่อคาดว่าไม่น่าจะมากกว่าเซอร์จิมที่ตอนนี้ถือหุ้นสโมสรประมาณ 20% ซึ่งถ้าหากตัวของพี่โดต้องการซื้อหุ้นแมนยูประมาณ 10% ก็อาจจะต้องใช้เงินมากถึง 600 ล้านปอนด์เพราะว่าปัจจุบันมูลค่าสโมสรที่เกลเซอร์ต้องการขายก็คือ 6,000 ล้านปอนด์ไปแล้วถ้าพี่โดกลับมาในรูปแบบการซื้อหุ้นจริงๆเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับเห็นด้วยหรือไม่ลองคอมเมนต์ลองแชร์ความคิดเห็นของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินมองว่าอายุขนาดพี่โดแล้วรวมไปถึงประสบการณ์น่าจะมีประโยชน์กับทีมมากกว่ามาในฐานะนักเตะ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของรอบบ่ายวันนี้กันเลยนะครับรอวันเดบิวต์แมนยูดันเจ้าหนูเจเจดาวรุ่งวัย 15 ปีซ้อมกับทีมรุ่นใหญ่ต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานว่าเจเจกาเบียงดาวรุ่งพรสวรรค์วัย 15 ปีมีชื่อร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันโดยไมเคิลคาริกกุนซือชั่วคราวใส่ชื่อแข้งจากอะคาเดมี่ถึง 5 รายนะครับในโปรแกรมการฝึกซ้อมครั้งนี้ ซึ่งเจ้าหนูเจเจก็ถูกเรียกขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งเป็นวันที่นักเตะซีเนียร์บางส่วนเน้นฟื้นฟูร่างกายหลังเพิ่งคว้าชัยเหนือฟูแล่มและในวันพุธที่ผ่านมาตัวของเจเจก็ยังได้ซ้อมอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ตัวของไมเคิลคาริกเริ่มยกระดับการเตรียมทีมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ในวันเสาร์แม้ว่าตัวของเจ้าหนูเจเจจะยังไม่สามารถลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกได้ตามกฎอายุนะครับแต่นักเตะก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแข้งเยาวชนที่น่าจับตามองมากที่สุดของสโมสรหลังจากเจ้าหนูเจเจซัดไปแล้วถึง 11 ประตูจากการลงสนาม 16 นัดในระดับอะคาเดมี่ฤดูกาลนี้และการได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอก็สะท้อนให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่แมนยูเชื่อมั่นในตัวของนักเตะอย่างเห็นได้ชัดนอกจากเจ้าหนูเจเจแล้วนะครับก็ยังมีแข้งดาวรุ่งอีก 4 คนที่ได้ร่วมซ้อมในทีมของไมเคิลคาริกได้แก่แจ็คมัวเฮาและรวมไปถึง 2 พี่น้องเฟชเชอร์ในตำแหน่งกองกลางในขณะเดียวกันยูเอลเฮลาฟูฟูลแบ็กวัย 17 ปีก็มีชื่อร่วมซ้อมเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามการซ้อมครั้งนี้ยังไม่มีชื่อของมัตไทเดลิกและเมสันเมาส์ซึ่งทั้งคู่พลาดเกมชนะฟูแล่มเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเดลิกต้องพักยาวจากอาการเจ็บหลังมานานกว่า 2 เดือนแล้วส่วนเมสันเมาส์มีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากการซ้อมเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่นักเตะรายอื่นๆสามารถกลับมาลงซ้อมได้เหมือนเดิมนะครับนอกจากแพทริกดอกูที่ต้องพักประมาณ 10 สัปดาห์จากปัญหาอาการบาดเจ็บแฮมสตริงสำหรับนักเตะที่บาดเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเดลิกหรือว่าเมสันเมาส์แต่ที่น่ากังวลก็คือเมสันเมาส์เริ่มกลับมาเจ็บอีกแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะครับกับแมนยูในระยะยาวดีไม่ดีในช่วงซัมเมอร์นี้ตัวของเมสันเมาส์อาจจะต้องหาทีมใหม่ก็เป็นได้และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันพฤหัสที่ 5 กุมภาพันธ์ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันจนจบแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ